สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมคือเก่ากับไปซิเลอ Channel นะครับมื้อนี้มาครับพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันครับอุ้ยในอึ่งครับเมื่อคืนฝนตกแห้ง นะครับ ไปไต่อึ่ง อำลำเลยครับคักคักสมครับต้มอึ่งนี่ นะครับแจ่วปลาแดก นะครับ เดี๋ยวจำก่อนละ คักครับเดียวครับคัก อึ่งไข่ครับ อึ่งแฮปปี้ครับอึ่งชัยโย ก็คือเหนียวแต่ว่ามันท่านเปื่อย อันไหนคักคือเขา ครับ จิ้มแจ่วครับพี่น้อง กระดูกแบบไผ่ คักพี่น้อง เครื่องในออกก่อนผม ครับ จิ้มเลยครับ จำเจียวเขา นะครับ ไข่มันครับดู ไข่มันก็เลยไข่พี่น้อง ไข่เต็มๆ นะครับ โอ้ไข่ นะครับ ครับพี่น้องไข่ มันเต็มเลย โอ้ยลืมมาใส่ออก ครับไข่ ครับยอง สุดยอด ไข่ สดน้ำมันทอด ครับ แค่ไปเรื่อง พี่น้องไข่มัน ไข่ทั้งหมดนะ ตัวนี้พวกไข่ อึ่งตัวผู้ครับ นี่เดี๋ยวห้ามมัน <laughs> ให้น้องดีใจดัง แจ่วปลาแดกครับ คักเลยเนาะ ยำปลาดุก นี่เนาะ จิ้มเลย ครับ มันครับ กำลังมันเลย ครับพี่น้องครับ จิ้มเลย แซ่บแฮงครับ มาเด้อ พี่น้อง เอาโพนมันออกก่อน โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ยอด เผ็ด แจ่วก็เผ็ด พี่น้อง กระดูกแบบอ่อนเนาะ พอพี่น้อง อิ่ม ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณการรับชม ข้าวก็ฮ้อน อันนี้ก็ฮ้อนครับ รักษาสุขภาพครับ เบิ่งแยงเจ้าของเด้อพี่น้อง ไปพี่น้อง การทำงานมันครับ กินข้าวแล้ว นี่ครับ ขอบคุณครับผม เฮ้ย โอ้ ครับ ครับ อีกตัวก่อนจ้ะ แถม <laughs> คักคือเก่าพี่น้อง คักคือเก่า